มื้อนี้ก็พาเมียมาหาหมอ ก็คือเมียเป็นผื่นครับ ผื่นมันบ่ฮู้ว่าเป็นผื่นหยัง
ลมพิษ
ลมพิษบ่ประมาณแบบ ฝนตกแล้วมันชื้นๆแล้วขึ้นตลอดเลย
อืม
แล้วช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะก็ขึ้นแบบซุมื้อเลยล่ะ วันนี้ก็เลยบ่ไหวแล้วก็เลยแบบ มาหาหมอเบิ่ง รอบนั้นลูกเป็นผื่นแต่ว่า หยังก็ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นโรค
มือเท้าปาก
มือเท้าปากครับแต่ว่าบ่เป็น
อืม
แล้ววันนี้ก็มื้อนี้ก็เป็นแม่พาแม่มาหา รอบนั้นพาลูกไปหาหมอแล้ว
อืม
เสียงลูก ก็ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าคลินิกแล้ว คันผู้ใดเป็นอยู่ก็เดี๋ยวอีไปหาหมอเดี๋ยวมาเว้าสู่ฟัง ลูกก็เว้าดู๋ๆเดี๋ยวนี้
โอ้ยแข็งพ่อจ๋าเลย
กำลังอยากเว้า 8 เดือนละ
เก้า
ก็
โอ้ย9 เดือนแล้ว
9 เดือนแล้วบ่9 เดือนแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ไหนบอกกล้องหน่อยวันนี้น้องมาทำอะไร ฮะ
มาทำอะไรคะ อะไรไม่เอาหรอ
อ๋อเหรอคะ แบบนั้นเหรอลูก
พาแม่จ๋ามาหาหมอ
อ๋อค่ะโอเค ไปผ่าก่อน
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในคลินิกแล้ว เดี๋ยวนั่งรอคิวกันครับ หมอว่าจั่งใดเป็น
อ่า เพิ่นว่าอิหยังวะลมพิษเรื้อรัง
ลมพิษเรื้อรัง
ตอนนี้เพิ่นก็ให้ยามากิน เหมือนต้องกินตลอดอะแต่ที่ปกติที่เวลาเขาเป็นอะเขาก็กินเฉพาะเวลาที่เป็นแต่อันนี้นะหมอให้กินติดต่อกัน1 อาทิตย์ ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วเพิ่นสินัดมาเบิ่งใหม่ว่ามันสิดีขึ้นบ่ถ้าบ่ดีขึ้นเพิ่นก็สิปรับยาให้อีก
อืม
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นว่า ให้ลองไปตรวจเลือดเบิ่งตรวจหาไทรอยด์ แล้วก็ตรวจหาอิหยังนี่ล่ะจักอย่างอะโรคที่มันเกี่ยวกับเลือดอะ
อืม
นั่นแหละเพิ่นก็เลยให้ลองไปตรวจเบิ่งนี่อยู่ซอยข้างหน้านี่แหละไม่ไกลไม่ไกลจากที่นี่มาก
ตอนนี้ก็ไปจอดรถมาแล้วครับ ก็ มาฮอดมึงเจาะเลือดแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
เป็นคลินิกอีกหม้องหนึ่งบ่
ใช่เหรอพ่อ อ๋อนี่ไงแล้วแต่ ใช่มั้ง
นี่
โอ๊ย <laughs> โอ๊ย อยู่ เจ็บอะ ไม่มีกล้ามเนื้อ มันก็เลยเจ็บนิดนึง เห็นกล่องมาได้เลย
เนี่ย
เจ็บ ไม่ได้เจาะเลือดนาน เจาะครั้งล่าสุดก็ตอนฝากท้องสตางค์อะ
ไป กลับบ้าน
ไป กลับบ้านเรา